สติท่านแปลว่าความระลึกได้ คือระลึกได้ถึงสิ่งที่ทำคำที่พูด สติเป็นธรรมที่มีอุปการะมากแก่ชีวิต สติเป็นธรรมเครื่องรักษาตน สตินำให้เกิดปัญญารู้ทั่ว สติเป็นธรรมเครื่องกำจัดกิเลสและกองทุกข์ สำหรับพระธรรมเทศนาในวันนี้จะได้ขอกล่าวสติเบื้องต้นสี่ประการ ประการที่หนึ่งสติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก สติเป็นสิ่งที่ทำให้เราตื่นตัว และรู้เท่าทันต่อโลกและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น สติเป็นเครื่องมือสำหรับในการดำเนินชีวิตให้มีสติและปัญญา ช่วยให้เราไม่หลงไปกับอารมณ์หรือสถานการณ์ต่างๆ และสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง สติความระลึกได้นี้เป็นธรรมที่มีอุปการะมากแก่ชีวิตนั้น เพราะสติคอยควบคุมให้บุคคลรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่วู่วาม รู้จักคิด ไม่ปล่อยความนึกคิดไปตามความรู้สึกที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจ